โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห ชะโด หวดเต็มๆเลยครับ อืม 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 มันน่าโดนมันน่าโดนปุ๊บ โอ้ย ฮะ
แต่
แต้มแรกครับผม แต่ตัวไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ตัว
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นหลอด
อืมเป็นหลอด
อย่างนี้
แต่ปลาเล็กปลาน้อยมันเยอะมากเลยมันไม่น่าจะผอมนะ ปลา ช่อนคลองหลอดเนี่ยส่วนมากอะ มันจะผอม เพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาน้ำน้ำลดลงเนี่ย อาจจะโดนมนุษย์ไฟฟ้า แต่ ตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่แหละนี่ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีส้มนะวันนี้ผมเริ่มด้วยสีส้ม
สวย
ก็มันเป็นคลองหลอดครับเนี่ยสภาพหมายนะแล้วกล้องก็แพนไป สภาพหมายนะครับผม น้ำมันขึ้นใหม่ครับหลังจากที่ฝนตกไปได้ พักหนึ่งตกตอนนี้เริ่มตกถี่ขึ้นนะครับ ตกถี่ขึ้นน้ำในคลองในอะไรพวกนี้ก็เริ่มขยับขึ้น ก็ลองมาตีดูได้เรื่องครับฝากไว้ด้วยนะครับ งูหนามไวตั้น สีส้ม โอเค ลุยต่อครับผม อยู่อยู่ อะไรวะ สายวิ่งปุ๊บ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  ตัวเล็กด้วยเหรอไม่รู้ โอ้วันนี้ไม่มีที่ยืนวะ
ปลาไปแล้วนะ
มายืนนี่ น้ำขึ้นกว่าเดิมเยอะ เห็นไหม
เห็น
โอ้เดี๋ยวเก็บผักบุ้งไปกินดีกว่าเว้ย เสียงจะดังหน่อยนะครับเพราะว่า เครื่องสูบน้ำ ท่อสูบน้ำบานเลย โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห
พอขึ้นได้ไหม
อยู่ไหมเนี่ย อยู่หรือเปล่าวะ โอ้อยู่อยู่อยู่ น่าจะเป็นไอโดวะ ไอโดหรือเปล่าวะ
คันเบ็ดนะ
เอาเอาไปพัน ว่าแล้วมันจะเป็นไอโด
ให้ดูกะงูหนาม
ไอโด
ดูกันงูหนาม
ขึ้นข้างบนเลย โอ้ ตัวอยู่ไหมเนี่ย ไอโดกัดกบยาง ไอโดกินงู นี่ฮะ นี่ ลายขึ้นแล้วนะตัวนี้นะ นี่ครับ งูหนามไวตั้นนะครับเนี่ย ไอโดไซส์ประมาณสักโลครึ่งเกือบเกือบจะสองโลครับตัวนี้ นี่ฮะ ตีไปไม่อีกไม่กี่ไม้ครับสองสามไม้ ไอโดตัวนี้มาซัดเลย นี่ครับ เนี่ยตัวมันกิ่วไม่รู้ไปโดนอะไร เหมือนโดนฟันหรืออะไร ไม่แน่ใจนะ นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม โอเคฝากไว้ด้วยครับ แต้มที่สองแล้ววันนี้ งูหนามไวตั้นเสียงใบมันลั่น ชะโด หวดเต็มๆเลยครับ ดีมันไม่อมมิดถ้าอมมิดมีสิทธิ์ขาดนะเนี่ย ฝากไว้ด้วยครับผมงูหนามไวตั้น ลุยต่อครับ เล็กพง
หึ
พง หั่น อืมขึ้นหน้า อือหือไม่เล็กนี่หว่า ไม่เล็กนี่หว่า <laughs> ให้รู้เรื่อง หนามไวตั้นครับผม อีกแต้มหนึ่งครับ ใสสวยเลยตัวนี้
อืม
นี่ฮะ ปลาซ่อนปลาซ่อนปลาซ่อนข้างทางนะครับผม สภาพหมายกันเนี่ยมันเป็นช่องอยู่ตรงนี้นะ หาตีตามช่องครับผมได้เรื่องเลย ใสพอได้ กลางๆครับผม โอเคอีกหนึ่งแต้มครับผม งูหนามไวตันสีเขียวครับ ลุยต่อครับผม ใครๆก็ลงตีตรงนี้ โอ้เดี๋ยวผมจะตีตรงในซอกให้ดูครับ
อืม
โอ้ย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกัดตรงเนี้ย เนี่ยครับ ตรงนี้ผมเห็นมันเป็นซอกนะ เลยเดินลงมาตี ได้แต้มนึง ตัวไม่โตแต่ก็เก็บ เอาไว้เฮ็ดกับข้าว นี่ฮะ ใช้แดดเดียวทำเค็มนะครับผม กัดเจ้างูหนามไม้ต้านสีเขียวเหมือนเดิม มันออกมาจากในซอก กัดตูม เรียบร้อยไม้เดียว สุดยอดเลยต่อร้อน นั่นน่ะ กอดคู่มันกอดคู่
นั่นน่ะ
เนี่ยมันม้วนกันอยู่นะ
อืม
อยู่สิ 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 อืม ม้วนกันกอดกันอยู่ <laughs> ขอบคุณครับ ไอตัวใหญ่ไม่กัด น่าจะเป็นตัวเล็กกัน นี่ฮะ งูหนามไวตั้นนะครับผม ใส่ ผมเห็นมันลอยพันกันอยู่นะมันจะเป็นคลื่นกับม้วนอยู่น่าจะจับคู่อะไรประมาณนี้ครับ ไปกัดขวางความสุขของเขา ไปขัดขวางความสุขเขากำลังจะมีความสุข ขอตัวแล้วกัน โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ งูหนามไวตั้นกับในคลองธรรมชาตินะครับผม โอเค ลุยต่อครับผมงูหนามไวตั้นฝากด้วยครับ มันไม่ใช่ชะโดหรอกมันเป็นปลาช่อนแหละแต่เชื่อ
อืม น่าจะเป็นคู่มันอะ ที่มันขึ้นคู่กันอะ
ไม่แน่ใจ แต่ตัวน่าจะใหญ่กว่าตัวที่ได้
ไปจิบน้ำอยู่ตรงนู้น
ไหน โดนอีกแล้ว เอาสิเอาสิเอากับงูหนามดิ เอาสิ เอากับงูหนามสิ ปะโถ ให้มันรู้ซะมั่ง อีกแต้มหนึ่งครับผมยืนตี บริเวณเดียวกันนะ มีดันน้ำมาใส่ตัวใหญ่ๆแต่ ไม่กัด
เอา คีบไปไหน
อ้าวคีบหายไปข้างหนึ่ง สงสัยโดนในโด <laughs> อีกแต้มหนึ่งครับผม งูหนามไวตั้น นี่ฮะ ไซส์สวย <laughs> โอเค ตอน นี้ก็คือ น่าจะสี่โมงแล้วแหละแต่ว่าก็คือก่อนหน้านี้ฝนลงนะครับพากันหลบฝนอยู่ มีเก็บน้ำ ก็พอฝนหยุดก็ออกมาตีกันหลังจาก ฝนหยุดก็ได้มาอีก สองแต้มนะครับผมตัวนี้แต้มที่สองนะโอเคฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแต้มเดี๋ยวต้องรีบตี สุดยอดครับผมงูหนามไวตั้น